สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดรางกระต่ายรังสรรค์นะครับ ที่ท่ามะกากาญจนบุรีนะครับ วันนี้ก็มาพบกับลูกศิษย์ของอาพระอาจารย์วิจิตรอนุชาโตนะครับ ท่านเจ้าวาดวัดรางกระต่ายรังสรรค์นะครับพี่ครับที่ชื่ออะไรครับ แนะนำตัวนิดนึง
อ๋อผมชื่อ ชื่อสมบัติครับ
พี่สมบัตินะ
ครับครับ
เป็นลูกศิษย์ของพระอาจารย์นานแล้วหรือยัง
ครับนานแล้วครับก็ก็ประมาณสิบเก้า สิบเก้าถึงยี่สิบปีครับที่มาอยู่ที่นี่นะครับ
นะฮะ
ครับ
เหตุใดถึงมาอยู่ที่นี่พี่
ก็มาเรามาทำงานไม้ไง
งานไม้
ครับ
ก็เป็นช่างไม้
เป็นช่างไม้แล้วพอดีแบบอาจารย์ท่านเมตตาดีป่ะท่านก็ให้เราอยู่มาเรื่อยๆอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
แล้วก็อยู่กับท่านมาเผลอแป๊บเดียวมารอบมาสิบเก้ายี่สิบถึงยี่สิบปีประมาณนี้นะครับ
นะฮะด้วยหน้าที่ก็ได้มาอยู่ที่นี่นะฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็มาฝากตัวเป็นลูกศิษย์ของท่าน
ครับ
มีประสบการณ์อะไรบ้างไหมฮะเกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านเนี่ย
ก็ก็เหมือนที่เราขับรถไปใช่ป่ะสิบล้อมันตัดหน้าอย่างเงี้ย
ครับ
แต่เราก็หลับตาแล้วแบบนึกใจว่าเออชนแน่ใช่ป่ะแต่นี้เชื่อไหมว่าที่หลับตาลืมตามาเนี่ยโอ้โหเหลืออีกประมาณศอกสิบล้อมันจอดให้เรานะเราคิดเออเราก็คิดว่ามันแคล้วคลาดเพราะว่าหลวงพ่อที่เรานับถือใช่ป่ะเออหลวงพ่อวิจิตรเงี้ยเรานับถือท่านเงี้ยเราก็เวลาไปไหนเราจะนึกถึงท่านตลอดเออให้คุ้มครองเราให้แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วเราก็คิดในแง่นี้อย่างเดียว
อืม อืม นะฮะ
เราก็เออพอถ้าเกิดเราแคล้วคลาดปั๊บเนี่ยบางทีเราก็พูดกับทุกกับเพื่อนๆบอกท่านแคล้วคลาดท่านทำให้เราแคล้วคลาดใช่ป่ะเราก็ภูมิใจ
อืม ครับ
ไปไหนทุกครั้งเราก็นิมนต์ท่านไว้ก่อนขึ้นคอเพราะความรู้สึกเราจะชอบชอบคล้องพระอยู่แล้ว
อ่า
เราก็จะคล้องท่านไปขนาดบนหัวนี่ก็เป็นยันของท่าน
อ๋อสักไว้ใช่ไหม
ครับสักไว้ครับ
อ่าขยายเรื่องราวเกี่ยวกับการอ่าประสบการณ์รถสิบล้อสักนิดนะครับไปไหนมาฮะถึงไป้เจอกับสิบล้อได้
โอ ไป คือเหมือนไอ้ตรงท่าเรือใช่ป่ะตอนนี้สิบล้อเนี่ยมันออกมา
อืม
เราก็วิ่งทางตรงใช่ป่ะ
ครับ
ตอนนี้ถ้ามันหลักมันก็ออกวึบพอออกวึบมันตัดหน้าเราตอนนี้เราก็หักหลบ
อืม
แต่หักหลบเราคิดว่าเราชนแน่เพราะว่าเราเอาไม่อยู่อยู่แล้วตอนนี้ช่วงเราหลับตาเราก็นึกถึงเออนึกถึงเออหลวงพ่อนะหลวงหลวงหลวงพ่อช่วยลูกด้วยเราก็พูดอย่างเงี้ย
อ่า ครับ
ลืมตามาโอ้โหเห็นสิบล้อมันจอดโอ้โหใจหายแวบเราคิด
อืม
ก็นั่งสั่นอยู่พักนึงเนี่ยเราก็เราก็เราก็สวดมนต์อธิษฐานถึงท่านใช่ป่ะ
ครับ
เพราะผมจะสวดมนต์ทุกครั้งที่ผมเจออะไรผมจะนึกถึงท่าน
อืม
แล้วก็อืม เราก็ถือว่าเราจะมาถึงคราวเคราะห์ของเราด้วย
ครับ
แล้วก็เราก็โชคดี
อ่าฮะ
แต่คือเรื่องนี้เราก็มันคือเรานับถือและเลื่อมใสท่านมากด้วย
รู้สึกอัศจรรย์ใจอะไรไหมตอนที่แบบเอ้ยสิบล้อทำไมไม่เข้ามาหาตัวเราเลยอะไรเงี้ย
อืมมันก็มันก็พูดไปมันก็เหมือนแปลกเหมือนเหมือนอะไรลักษณะว่าเหมือนใครมาดันเราไว้ให้อยู่ตรงเนี้ย
อืม
ก็เหมือนเมื่อก่อนตอนรถผมล้มนี่ป่ะผมยังพูดกับคุยกับเพื่อนๆเฮ้ยเหมือนคนมาอุ้มกูให้กูกลิ้ง <chuckles> เออลักษณะนั้นอะเหมือนคนอุ้มเราให้เรากลิ้งอ่ะ
อืม อ๋อละ ตอนนั้นมีวัตถุมงคลอะไรของท่าน
อ๋อ เมื่อก่อนคือผมจะส่วนมากจะเป็นไอ้ล็อกเก็ตแหละครับ
ล็อกเก็ตนะ
ล็อกเก็ตรุ่นแรก
อ่า
กลักรุ่นกลักสมัยก่อนนะตอน
รุ่นเรียกว่ารุ่นอะไรนะ
เขาเรียกล็อกเก็ต สีกักสีกักครับ
อ๋อสีกลัก
อ่าครับจะเป็นแบบจีวรสีดำๆนะครับ
อ่า อ่า
เพราะเมื่อก่อนเมื่อตอนนั้นจะมีประมาณนี้
นะฮะ สร้างปีอะไรพอพอทราบไหม
โอ้โหอันนี้อันนี้มันลึกมากถ้าแต่ก่อน มัน กักนี่มันรู้สึกท่านสร้างก่อนก่อนที่ผมจะมาอยู่ด้วยซ้ำไป
อ่า
ครับ
ไปได้มายังไงอ่ะอันเนี้ย
ก็ ไอ้ พอดี อาอาจารย์ท่านออกรุ่นแซยิดหกสิบหรือเปล่าเออพอดี
อืม
เออตาช่วยก็ขอแลก เออตาช่วยก็ขอแลกก็เลยเอาเราเอาเราก็เอาแซยิดนี่ไปแลก
อ่า อืม
เราก็ของเราไม่มีว่ะพอดีรุ่นแซยิดของเรามีเหรียญเงินหลายเหรียญตอนนั้น ตอนนั้นที่ว่าบูชามาเหรียญละห้าร้อย ระยะหลังๆเนี่ยโอ้โหหลายพันเหมือนกัน
นะฮะ
ครับ
อ๋อมีราคา
มันก็มีครับ
อืม
คือคนเริ่มสายเขาก็ไม่ไม่ไม่ค่อยนั่น
อืมเห็นว่าของท่านนี่ที่พี่ประสบมานี่มีแต่แคล้วคลาดเลยใช่ไหมฮะ
แคล้วคลาดครับแคล้วคลาดครับ
นะฮะแล้วมีประสบการณ์อื่นอีกไหม
โอ้ยประการอื่นก็มันก็ไม่มันก็มีอะไรสมมติจะแคล้วคลาด
อืม
ถ้าถ้าเมตตามหานิยมมันมันก็มีครับเมตตามันก็ไม่
เห็นสักสักเยอะๆนี่สักที่ไหนครับพี่
อ๋อสักกับบางทีก็สักกับเพื่อนๆเลยครับ
อ่า
เราก็ให้อาจารย์ท่านลงให้ครับ
อ่า
คือลงอะไรเนี่ยเราก็บางที
ลงเพิ่มเติมให้อืม
ครับบางทีก็ เพื่อนๆรุ่นน้องมันมาแล้วก็ให้มันสัก
แล้วข้างบนข้างบนเนี่ยที่ที่เดียวกันไหม
ขบวนนี้เออเจ้ายักษ์รู้จักกัน
อืม
มาสักแล้วก็พอสักเสร็จก็ให้อาจารย์ลงอาอาจารย์ท่านวาดนะ
อืม ครับ
อาจารย์ท่านวาดนี่โหชั่วโมงกว่า
ขอดูหน่อยนะพี่ขออนุญาตครับอ่าเดี๋ยวผมขึ้นไป
ครับ
อ๋อยังไงครับพี่เล่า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 ได้เลยฮะ
อ๋อ
วาดยังไงฮะพระอาจารย์
อ๋ออาจารย์ท่านวาดครับท่านวาดเหมือนท่านวันแบบด้วย
อ่าพวกพวกอักขระยันต์อะไรพวกเนี้ยนะ
ครับอักขระ เฉพาะไอเฉพาะยันอันเนี้ยท่านวาด
อืม ครับ
แต่อันเนี้ยหลวงเออ ไอพระเขาสัก เขาเขาจะรู้อักขระยันเขาเลยไม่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 ต้องวาดครับ
อืม อ่า
ไออักขระตัวเล็กๆอะครับ
อืม อ่า แล้วก็ท่านลงให้
ครับท่านลงให้เพราะว่า
แล้วท่านท่านบอกอะไรไหม
มันก็มัน
ท่านบอกให้ถืออะไรไหม
ก็มันก็ถืออยู่สี่ห้าอย่างครับแต่แต่สี่ห้าอย่างที่เราก็มันก็หนึ่ง ห้ามด่าพ่อด่าแม่ สอง ก็ห้ามกินลิงกินงู ก็เพราะไอ้อย่างนี้เราก็ไม่เอาอยู่แล้ว ครับ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างเนี่ย
อืม
อย่าง เออ บาง อย่างลอดผ้าเนี่ย
ครับ
เพราะสมัยเนี้ยมัน มันก็พยายามจะถือแต่ว่าเขาถือไม่ได้ เพราะเดี๋ยวนี้คนมันเดินขึ้นสะพานลอยเยอะใช่ป่ะ
อ่า
บางทีมันก็ต้องหยวนๆมั่ง เพราะบาง
ครับ
คือสิ่งไม่รู้เนี่ยท่านก็บอกไม่เป็นไร คือเราไม่รู้
อืม
ก็แค่นั้น
อ่า แล้วเคยเข้าพิธีนี้ไหมอะไรนะสืบชะตาหรือต่อชะตาอะไรที่หลวงพ่อเขาทำวันเสาร์อาทิตย์เนี่ย
อ๋อ ไม่ ไม่ครับ ผมเคยเข้าแต่ช่วงประมาณปีใหม่ครับ
เป็นพิธีอะไร
พิธีสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาครับ
อ่า
ปีใหม่ ท่านจะทำทุกปีครับ ประมาณวันที่
ครับ
เออ หนึ่งสอง หรือประมาณเนี้ย หนึ่งสอง สามเอ็ด หนึ่ง หนึ่งสอง เอ่อ ทุกปีใหม่อะครับ ท่านจะทำประมาณสามวัน
อืม พี่ทำทำทุกปีไหมหรือว่า
ทุก ทุกปีครับก่อนที่ก่อน
ละ
ก่อนกลับบ้าน
มีมีความเชื่อไงถึงถึงเข้าพิธี
ไม่ คือถามว่าเราก็ในความรู้สึกเราก็ทำไปเพื่อความสบายใจของเราละ คือเราเริ่มใส่ศรัทธาใช่ป่ะ
อ่า
เราก็ไม่คิดมาก เราคิดว่าเราทำ เราทำแล้วเรามีความสุข เราก็ทำ
อืม
เราก็ทำ เออ ก็เหมือนเราทำบุญปีใหม่อะครับ เหมือนว่าต่อ
อืมเพื่อความสบายใจ
เพื่อความสบายใจของเรา เราก็เออ เพราะทุกวันเนี้ยบางคนก็แซวว่าของพระนี่เหนียวไหมบอกไม่เหนียวครับ ผมแค่แคล้วคลาดปลอดภัยผมก็ดีใจแล้วว่างั้น ไอ้เหนียวอ่ะมัน
อืม
มันไม่เหนียวอยู่แล้วล่ะ แต่เราก็ไม่รู้เพราะถึงเวลานั้นเรายังไม่เคยไง
อ่า
เออ ถ้าบอกเหนียวเดี๋ยวคนอื่นจะมาลองแบบ แต่ถ้าเรื่องแคล้วคลาดเนี่ยเรารู้ เพราะว่าถ้าจะรอให้เหนียวเลยมันไม่อยากจะลองไง
อืม
เพราะเราไม่ ไม่กล้า แต่แต่เรื่องแคล้วคลาดเรา
อ่า
เราเชื่อว่าแคล้วคลาดแน่ๆ
ครับ
ครับ
อืมยังไงก็เชื่อเต็มที่
ครับ ครับ เรา เราเริ่มสายศรัทธา เอ่อ หลวงพ่อใช่ป่ะ เราก็ต้องเชื่อในสิ่งนี้
เราทราบไหมครับว่าตอนนี้หลวงพ่อกำลังจะออกวัตถุมงคลรุ่นใหม่ รุ่นเหรียญเจริญพรรุ่นแรกเนี่ย
อ๋อ
มีความรู้สึกยังไงอยากจองไหม
ก็พอดีผมก็นั่นด้วยครับ ก็ ก็
ก็เป็นศูนย์จอง
ครับ
เหรอฮะ
ก็ไม่ใช่ ก็ ก็เหมือนให้เพื่อนๆมาจองกับเราด้วยไง
ยังไงฮะ อ๋อชวนชวนกันมา
ชวน เพราะว่าสมมติว่าเพื่อนๆเนี่ยบางคนเขาก็มาจองกับผมเยอะ
เห็นว่าท่านไม่ได้ออกวัตถุมงคลมานานแล้วใช่ไหม
โอ้ตั้งแต่นั่นมาครับ ตั้งแต่ที่ว่า เพราะว่ามีคนมาขอเรื่อยช่วงนั้น วันนี้ท่านก็ปฏิเสธ
นะฮะ
เพราะว่าท่านก็ยังไม่อยากจะอะไรนักหนา ก็สาม
อื
เพราะว่ามันไม่อยากมีอะไรเงี้ย
ม อ่า
ก็ตกสามปีสี่ปีท่านยังไม่ออก
เหรอฮะ
ก็เนี่ยเพิ่งมาออกนี่ที่ว่า
อ๋อนี่เพิ่งมาออกอืม
ที่ว่ารุ่นเจริญเอ้ย เจริญพรบนนี่ครับ พอดีก็โอเค
อ่า
มันก็ถือว่าใช้ได้แหละ เพราะว่า
อืม
ก็นานแล้วที่ ที่ท่านไม่ออกมา
นะฮะ
ก็ห่างหายไปสามปีสี่ปีอะ
โอ้โห
ตั้งแต่อายุหก โอ้โห หก มีรุ่นสุดท้ายรู้สึกหกสิบเจ็ดถึงไงประมาณนี้
อ่าอันนี้ปีปีหกเจ็ด
อืม เออหกปี
ใช่ไหม
อายุหกสิบเจ็ด
อ๋อตอนอายุหกสิบเจ็ดอ๋อ
ครับ
ตอนนี้เจ็ดสิบแล้ว
เจ็ดสิบสามปีพอดี
สามปีแล้วโอ้นานแล้วนะ
นานครับเพราะว่า จริงๆตั้งใจก็จะสร้างปีละครั้งแต่นี้มันพอดีมันอย่างว่าแหละ
เอ้ากล่าวอะไรหน่อยเกี่ยวกับคนที่นอกพื้นที่ไม่รู้จักหลวงพ่อเนี่ยหลวงพ่อมีบารมียังไงฮะ
อ๋อถ้าถ้าเกิดคนจะสั่งจองนะครับวัตถุมงคลนี่ก็ท่านก็มีเมตตานะครับแคล้วคลาดปลอดภัย
อืม อ่า
เอ่อเอ่อเรื่องค้าขายเนี่ยคือเมตตาเนี่ยเมตเมต คำว่าเมตตาเนี่ยไปไหนถ้าเกิดคนเมตตาเราเนี่ยมันก็ดีอยู่แล้วครับเพราะคำเมตตาเนี่ยมันก็ครอบคลุมหมดเราไม่ต้องแปลให้มามากมาย
อืม อ่า อืม
มันก็ถือว่าไปไหนเออคนก็ มองเราก็
นะ
ชอบเงี้ยเขาเรียกความเมตตา
ชอบ อ่า
ไม่ว่าค้าขายอะไรถ้าเกิดคนเมตตาเนี่ยคนก็อยากจะช่วยเหลืออุดหนุนเรานะครับ
ครับ
ถ้าถ้าใครเกิดคิดจะสั่งจองครับ
อ่า
ทุกศูนย์จองที่ท่านรู้จัก
อ่า
จองได้นะครับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ
อืมที่วัดก็มี
ที่วัดก็มีครับศูนย์จองเออสมควรดีคำ
อ่า ใครใครใครไม่สะดวกที่อื่นเลยเนี่ยมาวัดเลยใช่ไหม
ครับถ้าถ้าเกิดใกล้ๆหรือหรือถ้าเกิดเพื่อนฝูงผมนี่ถ้าเกิดรู้จักกับผมเนี่ย
อืม อ่าอ่าเป็นไงฮะ
ก็ มาจองกับผมได้
อ่า
ครับ
ของพี่ก็มียอดมีอะไรด้วยนะอ่า
มีครับมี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 ใบจองอยู่
อ๋อดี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 
แต่เพียงแต่ว่าเรายังแต่ตอนนี้มีมี
มี Facebook ไหมของพี่มี Facebook อะไรไหม
อ๋อชื่อผมชื่อสมบัติแฝงพงษ์เฟซบุ๊กผมนะครับ
Facebook สมบัติแขวงพง
ฝอฝาครับฝอ
แฝง
แฝงครับ
อ๋อแฝง
ฝอฝางองูพองอฤาษีกลันครับ
อ่าแฝงพงนะ
ครับแต่ตอนนี้รู้สึกก็ก็ เพื่อนเพื่อนก็สั่งจองมาบ้างแล้วผมบอกเออใจเย็นเพราะว่ามันอีกหลายวัน
อืม
บางทีบางคนบอกจะจ่ายตังค์วันไหนบอกอย่าพึ่งเลยเพราะมันตอนนี้เรายังไม่เห็นไอ้แบบอย่างที่
อ่ายังไม่ไม่ไม่เห็นตัวจริง
ครับ มันอีกหลายเดือนแล้วว่างั้น
อ่ายังไม่เห็นบล็อกยังไม่เห็นบล็อกอ่า
ครับยังไม่เห็นบล็อก เราก็บอกว่าใจเย็นมีอีกหลายเดือนต้องโอ้โหต้องสิงหากันยานะก็ว่า
อ่า
นี่ก็เพิ่งพฤษภาเอง
อ่าเก็บเก็บก่อนก็ดีนะ <laughs> เก็บตังค์ก่อนเดี๋ยวเผื่อเขาเปลี่ยนใจ
เออแต่ เออแต่แต่เพื่อนเพื่อนผมนี่ทุกคนที่ที่เขาสั่งจองเนี่ยส่วนมากจะเป็นลูกศิษย์เออหลวงพ่อโดยตรงทั้งนั้นแต่เลื่อมใสและ
<laughs> อื ม
นับถืออาจารย์ทุกคนครับ
อ๋อมีเบอร์โทรอะไรไหม
อ๋อเบอร์โทรผมก็
ไม่สะดวกนะเดี๋ยว call center โทรถาม
<laughs> ไม่ใช่เจเซอร์เตอร์เนี่ยเพราะผมมันไม่ค่อยเพราะผมไม่ไม่ไม่มีเวลารับสายอยู่แล้วเพราะผมบอกใครจะโทรหาผมส่งข้อความแน่นอนผมจะคอยจะตอบทีหลัง
<laughs> อ๋อเหรอ อืม Facebook ชื่ออะไรอีกทีอะ
อ๋อผมชื่อสมบัติครับ เฟซบุ๊กนะครับ
สมบัติ
ฟอเออสระแอฝอฝางองูพอพองอฤาษีกลันครับแฝงพงครับ
แฝงพงษ์อ่า
ครับพอพิมพ์ปั๊บจะขึ้นชื่อผม
อ่าเข้า
ในในใน
เล่น Facebook ก็ไปสั่งจองด้าน
ครับ
ทางนั้นได้เลย
พอโปรไฟล์ผมจะใส่เสื้อลายๆหรอกอ่า
นะ อืม
ถ้าเกิดไปพิมพ์มันเดี๋ยวว่าเอ๊ะทำไมมันขึ้นสองสองสามชื่อบางทีอ่ะเฟซเก่าอ่ะที่ที่โทรศัพท์หายไปก่อนเนี่ย
อ่า
มันอาจจะขึ้นแต่แต่ปัจจุบันนี่ผมใส่เสื้อลายๆอยู่
มีมีโพสต์รูปของเหรียญเจริญพรไว้บ้างใช่ไหมฮะ
ตอนนี้เออตอนนี้ ก็
โพสต์ใบจงใบจองไว้บ้างไหมฮะ
แชร์ไปแล้วครับตอนนี้
อ๋อแชร์ไปแล้วนะฮะถ้าเห็น
ครับแชร์ของเออ
ใน Facebook มีก็
ของใหญ่เมืองกาญเออใช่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 ครับ
ก็อันนั้นก็ชัวร์นะเป็น Facebook ใหม่นะไม่ใช่ Facebook เก่า
เออนั่นแหละถ้ามี
นะ
ถ้ามีเฟซไอ้ถ้ามี แชร์เออเจริญเจริญพรบนนี่ก็ของคุณใหญ่เมืองกาญสารวัตรเมื่อกี้เนี่ย
อืมครับครับ
ก็เราก็แชร์ไปแล้ว
อ่านั่นเลยครับ
เพียงแต่ว่าตอนนี้มันยังนั่นอยู่แต่ว่าเราคิดว่าเดี๋ยวประมาณสิ้นเดือนนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินหน้าเต็มที่เพราะว่า
อืม
ให้เพื่อนๆ จองทันทีเลย
อ่ะ กลับมาถามอีกนิดนึงว่าประสบการณ์คราวนั้นน่ะมันมันน่าจะเป็นประสบการณ์ที่แคล้วคลาดปลอดภัยที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตแล้วล่ะการที่รถสิบล้อวิ่งเข้ามา
อืมอืม
คิดว่าจะชนเราอะแต่ว่ามันกลับหยุด
หยุด
ใช่ไหมฮะ
นะครับ
อันนั้นเป็นประสบการณ์จริงไม่ได้มาเพื่อที่จะสร้างกระแสอะไรใช่ไหม
ครับ ครับผมยังจำฝังใจเพราะว่าเวลาผมจะเล่าให้ฟังขนาดเออออสเนี่ยเอ่ยนามไม่ออสเนี่ย
ค่ะ
ออสที่ว่าอยู่ทางเข้า บ้านลางกระต่ายเนี่ย
อืม
มันก็พูดบอกโอ้พี่บาทเออมันจะเรียกโกะ รถผมล้มอ่ะผมก็นึกถึงอาจารย์พอดีมันมันมีล็อกเก็ต
อ่า
กักเนี่ย
อ่า
พอเราจะคุยมันบอกเออเหมือนกันเพราะวันนั้นสิบล้อตัดหน้าโอ้โหหัวใจใจหายหมดนึกว่าไปแล้ว
อ่า
ลืมตามาเออยังอยู่
โอ้
เออเราก็
ยังได้อยู่รับใช้หลวงพ่ออ่า
ครับอันนี้ถ้าเกิดเออถ้าเกิดไอออสดูคลิปออสมันจะรู้เออผมเคยพูดกับมันแบบนั้น
ครับ
ว่า ไอออสก็บอกรถมันล้มมันก็ไม่เป็นไรมันก็มัน
อืม
ไอออสมัน มันจะสั่งจองกับผมโดยตรงทุกครั้งเออมันจะมา
อ๋อ อ่า
เออนี่ผมยังไม่ ยังไม่บอกว่าผมยังไม่คือยังไม่ไม่ทักไปหาใครไงกับเพื่อน
อ่า ครับ
แต่ตอนนี้มีเพื่อนๆใกล้ๆก็มาแล้วผมบอกใจเย็นดีก่อน
อืมนะ
ไม่แน่เดี๋ยวไม่แน่วันหน้าเขาอาจจะเอาเพิ่มก็ได้
อ่านะครับ
ครับเพราะเห็นตัวจริงแล้ว
ครับโอ้
นั่นแหละเพราะว่าเหรียญเงินก็สร้างน้อยเออเหรียญเงินรู้สึกสองร้อยกว่าองค์เอง
ครับ อืม
เพราะสองร้อยกว่าองค์นี่
แล้วเดี๋ยวนี้นะราคาทองคำมันขึ้นราคาทองคำขึ้นเสร็จเงินมันก็ต้องขึ้นเดี๋ยวนี้จอง
อืมอืม ครับ
สองพัน บาทอนาคตถ้าทองมันขึ้นอีกเงินมันก็จะแพงไปอีกใช่ไหมราคาก็จะแพงไปอีกอาจองตอนนี้ราคายังถูกถ้าเทียบกับอนาคตใช่ไหมสองพัน
อืม ครับ ถ้าสองพันถือว่าถูกครับ
อืม
เพราะเพราะสองพันก็อยู่ในเกณฑ์
อ่า
ก็ยังว่าแหละก็เพื่อนๆก็ถ้าถ้าจะจองก็มาได้ครับที่วัดรางกระต่ายศูนย์เอ่อศูนย์จองกับสมควรดีคำ
อ่า
หรือเพื่อนเพื่อนที่รู้จักผมโดยตรงก็กับผมก็ได้
ทักเข้าไปเลยนะฮะ
ทักมาที่ Facebook ผมแล้วครับ
อ่าตามนั้นแล้วกันนะครับนะฮะขอบคุณพี่สมบัตินะครับแล้วก็ขอบคุณทุกท่านด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
อ่า ขอแถมหน่อยแล้วกัน
เอออย่าง
ก่อนหน้านี้ผมได้ข่าวว่ามีคนมาทำบุญที่วัดรางกระต่ายรังสรรค์เนี่ย
อืม
แล้วก็กลับไปเนี่ยได้ได้รางวัลใหญ่ยังไงครับพี่
อ๋อนั่นเออคุณสุรัตน์นะครับ
อ่า
เนี่ยไอ้ ที่ เชียงกงบ้านดอนตะไลเนี่ย
อ่าฮะ
พอดีคุณสุรัตน์เนี่ยเขานับถืออาจารย์กับเมียนะพอดีเขาก็เออถ้าเกิด เขาก็อธิษฐานว่าเดี๋ยวถ้าถูกหวยแล้ววันที่หนึ่ง
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะซื้อรถให้อาจารย์คันเป็นรถตู้ในรถตู้คันนี้นะครับในราคาหนึ่งล้านกว่าบาท
ยังไงฮะนะ อ๋ออยู่อยู่ด้านในเหรอ
นี่นะครับหนึ่งล้านกว่าบาท
นั่นแหละฮะ
นี่แหละถูก เขาถูกหวยแล้ววันหนึ่ง้เขาเลยซื้อ
โอ
ราคาล้านกว่าบาทแต่งภายในเรียบร้อย
นะฮะ
ในคุณสุรัตน์สาวิกันนี่นะครับ
อืม
บ้านดอนตะไลเนี่ยครับนั่นนะคือเขาเป็นลูกศิษย์อาจารย์โดยตรงเขานับถืออาจารย์นะครับ
เอา ครับเอาละฮะ
นั่นแหละ
อันนี้ก็มาถวายไว้เป็นที่เรียบร้อย
เนี่ย เนี่ยถวายเนี่ยเรียบร้อยถวายนั่นแหละเขายังบอกว่าเออโชค แต่แต่คุณสุกะเอ นี่เขาเป็นเขานับถืออาจารย์ครับเขา
อืม
เขารักเลื่อมใสอาจารย์มาก
อ่ะมันก็เป็นเรื่องแปลกนะเราอธิษฐานไว้ว่าเดี๋ยวถูกรางวัลก็มาถวายนะ
ครับ อืม นั่นแหละ ตอนนี้เขาตอนนี้ทำไงได้
เอ้ผม ผมก็อธิษฐานไว้หลายที่ <laughs> ไม่ไม่ถูก
ก็ยังว่าแหละมันคือ
<laughs> ไม่ถูกบ้าง
ก็ยังบอกว่า ก็วาสนาของเขาอ่ะเหมือนเหมือนดวงของเขา
<laughs> นะ เออ
ก็อย่างเราก็ อธิษฐานเลยก็ยังไม่ถึงเวลา
เออยังไม่ถึงยังต่อคิวอีกนานนะอ่ะรบกวนแต่เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับ